สำหรับพระสชมมาเบื้องการคุดขนหาพุทธภูมิในมือววันที่หาเมษาสองพันสี่สี่โดยทางพระอาจารย์คัตติยะบาลามีพระอาจารย์เองกับที่ว่ามือนี้ได้ลงเกาะติดในการคุดขนหาพุทธภูมิอยู่ที่แม่ของฝั่งเบื้องเมืองตนนผึงแวงบัวแก้วโดวยในมือนี้ารผูุชมเพิินเองกับกอนเอินมดกับกอนเขานาเวียก ุทธคนเปิดนาดินใหม่พระอาจารย์เองกาได้มีพิธีขอเข้ามาตามหีดข้องประเพณีในการพุทธคนและกปะาปฏิญาณตนโดยเฉพาะแมนผูที่เขาห่วมกันพุทธคนโดยแต่ละคนเหมือนว่าตรงนี้จิตใจใส่ศรัทธาเขาพุทธคนณโดยจิตใจบริสุทธิ์ม่โลกมากโลกผ้า๋ยวในเวลาผ่านไปการพุทธคนที่ว่าเองก็ได้พบแขนพระพูนอยู่ใ้ฐานพระธาตุ คือทา่าำผสมเห็นตอนนี้แคนผับปูนนี่เครื่องโตแกที่จะไหนเหรอว่าจะว่าสางภาพสางาพังเกเตอโอ้โอลง,งลทุนลายเดือนเนาะคันว่าสางภาพสางาพาังเกษตรเอ้าเบื้องตัวจริงน้ำกันเนาะนี่ต้องมาเพป็นเองกับในแสดงเกี่ยวกับเครื่องกวดเนาะเครื่องกวดคือว่า มาขอดแล้วพว่าเครื่องกรวดนี่คือว่าเป็นเครื่องกรวดที่ว่าผมมีการลงมือที่จะข้นหาพระพุทธหูตืมทา่านผู้ชมก็เห็นว่าเป็นวัตถุที่ใส่ในการกรวดข้นหาวัตถุสิงคองอยู่ในผืนดินเดี๋ยวเเห็นแบบนี้แล้วกันต่ต่อมาบัดนี้ท่านผู้ชมต่อมาเป็นองกะ็ะด้ มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องทางพระอาจารย์วัดสารคติยะเป็นองค์แทนถือว่าในมอบเื่องกวดโลหะเคื่องใงสามเคื่องเขาใน้โครงการพุทธขุนโดยทางเจ้าเมืองและก็ห้องเจ้าเมืองว่านายโยธาติการเป็นผู้หับาถือว,ว่าไร้ปากส่วนก็นยังคงให้การสนับสนุนในการพุทธขนหาในครั้งนี้และนอกจากนั้นก็ยด้มีการมอบ เกี่ยวกับวัตถุป,ปัจจัยในการขเขาประกอบส่วนในการค้นหาเจ้ามาในตอนแรกของมือวันซุ์วันที่หาเมษาสวัส,สีทางหน่วยงานคุดข,ดข,ดข,ดขดที่ดอนเผิงข้ามเมื่อต้นเผิงแขงบักกวแก้วในออพายังภูมิแล้วกพาเข้าแล้วก็บโบกโดยปูนโปสเตอร์เพื่ออบสินส่วนขององค์พระธาตุ เพื่อกอบกู้ให้ได้ิึงลายค้งพระธาตุให้สมบูรณ์ที่สุดนี่ทานผส้ชมเอาเบิ่งนำกันเนาะลิปเพม่นก็ได้เอาผ้าเนาะไปโอบไว้เพื่อบพ่ให้มีการสำรุดวราซันซะอันนี้แหา,าะทัพพสุชมคือความจริงใจบริสุทธิ์มโมเมนต์ว่าอยู่ซื้อเลยฮาไเลยฮาเฮ็ดตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการ เก็บกู้บูหานวัตถุเป็นสิ้นส่วนขององค์พระธาตุพระธาตุมีการล่มลงทับพระประธานหักลงอตอนนี้นะอัน,นี้ทางกรมรดกมีความเห็นว่าให้เอาพยางหุ้มแล้วก็โบกด้วยผนปัตเตอร์เพื่อบอกให้ลดลายความเป็นบูหานสถานต้อง ถึงทำลายแต่ว่าด้วยการรักษาเพื่อให้กอบกู้ขึ้นให้สมบูรณ์แบบที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดทุกคนก็พยายามทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดละนะตอนนี้เขาหุ้มพยางแล้วก็ผ้าขาวหุ้มหลังจากนั้นเขาก็จะหุ้มด้วยปูนปั้ตเตอร์แล้วก็ทำการเก็บกู้เกิดขึ้น ตอนนี้หน้าดินเขาก็ถูกเปิดออกไปหลายพอสมควรหลายพอสมควราแบบ ý mật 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 không mật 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 จาท่านผู้ชมต่อมาทังสถานีวิทยุโทรภาพเพลงโวแกวเองก็ได้รายงานเกี่ยวกับการคุดคขนเพื่อเก็บกู้ทรัพย์สมบัติวัฒนธรรมของทีมงานและอาสาสมาัครบ่านไงต่้นเพิงบ่านอื่นๆในก็ภผักสวนที่วาเกี่ยวของอยู่ที่บริเวณดอนเพิงข้ามเมืองต้นเพิงเพลงโบแกวนับว่าเป็นมือที่เศ้าซีแล้วในวันที่4ีเมษายนส0 2 4นี้สามารถ พบพระพุทธหูต่างๆ11รายการในนี้มีพระพุทธหูหนึ่งองค์พระใบโพวนครององค์พระหอสวรรค์นหนึ่งองค์พระปางลีลาหนึ่งองค์พระสุมมะส้มกรหนึ่งองค์เสียนพระหนึ่งเสียนการพุทโธเมาเดิมแต่วันที่11มีนวิาคมวันที 4, ่4ีเมษาสน2ารศรีนี่แต่พระพุทธหูทั้งหมดมันสองหอยกับ4องค์ซึ่งว่ามีบรรดาการนำของแขวงการนำของเมืองต่ว่าได้ลง ติดตามการซุโโกยู่ซีน้ำให้ยางไก่ซิทส่วนวาา่าคณะพิสอบเมนว่าได้เอาใจใส่ปฏิบัติหน้าที่โดยความพิสอบสูงผู้พัฒนาดอนเผื่อข้ามผู้ประกอบการบริษัทห้างห้างโฮเมยประกาส่วนทุกภาคส่วนทั่วสังคมในให้การสนับสนุนประกอบส่วนทั้งด้านวัตถุปัจจัยอาหารอย่างเป็นกระบวนโตเนื่อแต่การคุดคนคนเก็บกู้ทรัพย์สมบัติวัฒนธรรมเมนว่า ในดำเนินต่อไปอย่างบูยุตอย่างท่านผู้ชมเพราะว่ายิงพบเท่ายยิงผู้ท่าอยิงพบเท่านั้นแต่ตกมาหอดนาทผู้ชมอ่าตกมาหอดขอมือต่อไปนั่นก็นคือมือวันที่หาเมษาสองวันส,วสี่การคุค้มคุนเพื่อว่าเก็บกู้ทรัพย์สมบัติวัฒนธรรมอายุทีดอนเผื่เข้าเมืองตุนเพิ่อแขวงโบกแก้วก็ถือว่าเพิ่อเองกนในใาในไข้ผู้วานนี้วันที่หาเมษาสองวันสี่นี้ เป็นว่าสามารถคุคลได้สินส่วนต่างๆจํจำนวนน่ะ81รายการแต่ประสมฟังดีๆฟังโมพีแต่ประสมแปบเอรายการในนี้นะมีพระปางวีลาสิบองค์พระใบโพวนหกองพระชุมมกอสององค์พระหอสวรรค์หนึ่งองค์เสียนพระสองเสียรถาจำลองหน่อยหนึ่งอัน แรากาสินส่วนไข่ไข่คือกันกับคำหนึ่งอันอนอกจากนั้นยังมีสินส่วนเงินหาสิบเอดก้อนสินส่วนเงินหาสิบเอดก้อนหาสิบเอดก้อนเราถ้าผสมหาสิบเอ็ดก้อนนะ,ะการคุดคนพระพุทธรูปแมนว่าในเลอมัเมมตเตวันที่สิบเอ็ดมีนาหาวันที่หา้ามิซาสองพันสี่สิบนี่ที่ว่าได้พบได้พบพระพุทธรูปทั้งหมดหมันแมนสองหอย สองหอยกับสีองค์ท่านผู้ชมฟังบทพิธสองหอยสีองค์นี่ที่ว่าการพุทธคนในวันที่หามษาท่านผู้ชมก็เห็นตามภาพท่านผู้ชมมูจะเป็นทั้งเสียรพระมูเป็นอ่ามูจะเป็นทั้งอันามาถิ่นวัตถุไอ้ไข่คือข้ามเนาะเอี่ยวครับจิ๋นส่วนวัตถุมูห่านพระที่ว่านี่เด็กๆกเห็นจะท่านผู้ชมนี่นะที่ว่า ยังที่ว่าเฮาเลยครับรููน้ากันวาความจริงนี่มันก็คือความจริงนะพระส้มเนาะบมเมนว่วาไอสีมาสากสงกระทรกงเกสตรโอ้โลงทุนรายปี้มนาจะเหตุออกประเทศลาวชาวพืดบมเมนเป็นเมืองทีรามาาะนันนการทีจะมาเหตุสากสงกระทรวงเกนี่ก็นม,มนาจะเป็นไปได้เนาะแต่พระส้มอะเดี๋ยวแต่มุมมองของเรามันว่ากันอย่าลริมท่าระส้ม เพื่อเป็นการให้กำลับบงใจทั้งสองิงไหลายชแนลและนำเสนอข่าวขาวที่มีมูลความจริงให้กับท่านทนผู้ชมและเพื่อเป็นการโปรโมสทสถานที่สำคัญต่างๆของประเทศเราอย่าลืมกดซุปเปอร์แตงผัวรวยจําเนเงินที่ทานต้องการอยากพุดนุน้นและกาอย่าลืมกดซับ c r i b e ให้สองของกินหลายชแนลอบเลยเด้อพบขอบใจหลายเจ้า